สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่อง Peerada Channel วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวของที่เราสั่งใน Shopee จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ ซึ่งของที่เราสั่งใน Shopee นะครับก็คือปากกาทัชสกรีนนะครับสำหรับไว้วาดภาพในโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าใน iPad ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นวัสดุที่เราได้มานะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูกันเลย คือวัสดุเขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ก็เลยแกะยากหน่อย นี่นะทุกคนเราก็พอแกะได้แล้วนิดหนึ่ง นี่นะครับก็คือตัวปากกาทัชสกรีนของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะดูในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรแถมมาอีกบ้าง นี่นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ของก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับ เป็นรอยตรงนี้นิดนึง ก็ไม่สำคัญมากนะครับทุกคนเราใช้วาดรูปนะครับ ไม่ใช่ไว้ถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพีรดาคำอ่อนสาด้วยนะครับ บ๊ายบาย